สามจุดก่อนที่ตัวเอง กดแชร์ก่อนดิ
สามจุดก่อน
เออ
ดูสิ
ตอนที่ว่ากดลิงก์นะมันแชร์อย่างเงี้ย เพื่อนผู้ร่วมเห็นไหมมันจะเขียนว่าผู้ร่วมเห็นไหม
เออนี่เพิ่มผู้ร่วม
เออ
เพิ่มผู้ร่วมแล้วมันจะมีนี่นี่นี่กดตรงนี้เลย
ลิงก์ใช่ไหม
อยู่ไหมนี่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 ลิงก์นี่ไงนั่นแหละลิงก์อ่ะเออ
เออคัดแล้ว
เราไปกดที่ message
message ตรงนี้ใช่ไหม
ไหน message message ไม่ใช่ message เพื่อนที่อยู่ Facebook นะ
เออเดี๋ยวไปกดสามจุดก่อนต้องกดแชร์ก่อนทีเธอ
ไม่ไม่ไม่
กดแชร์มันทีนี้มันกดแชร์มันจะเข้าไป YouTube ไง
ไม่
เนี่ย มันก็จะเข้ามาเนี่ย เข้าไปหาให้ตัวเองตัวเองมาไปมาหาเราอะมันกดไป YouTube มันกดไปไม่ได้
ลองดูสิเอามันมองไม่เห็นเลยมันไม่วางทำไมไม่วางโทรศัพท์จอจะได้มองเห็นเนี่ยนี่ไง message นี่ไง message Facebook นี่ไงนี่ขุดขีดเนี่ย
ก็นั่นแหละแล้วก็ส่ง message ปุ๊บ ไหนไหน
นี่เป็นลิงก์ YouTube เนี่ยเข้าไม่ได้ เนี่ย ลิงก์มันต้องมีรูปสองคนเนี่ย ลิงก์อันเนี้ยเนี่ยมันต้องมีรูปสองคน
มันตรงไหนมันต้อง
อันนี้ลิงก์ YouTube มันไม่ได้
เออ เข้าร่วม ทีนี้มันมีตรงไหนอ่ะ มันมีตรงไหนน่ะ
ไหนในที่เราถ่ายทอดสดเมื่อกี้มันมี ย้อนไปคืนนี้มันตรงไอ้สามจุดเนี่ยไอ้ตรงขีดขีดย้อนไปที่
เออก็
เก่าคืน
เออก็ย้อนไปแล้วสามจุดเลยเห็นไหมสามจุดเนี่ย กดเพื่อนเนี่ยมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย ข้อความ มันต้องกดบวกใช่ไหม เออ เออ กดออก
ทำไม่เป็นละมั้งเนี่ย
มันก็ไม่มีซ่อนข้อความทั้งหมดไม่ได้อีก เนี่ยมันก็เชิญ
ไม่ใช่
มันก็มีเข้าร่วมเนี่ย เห็นไหมเข้าร่วมเนี่ย เนี่ยมันก็ขึ้นมาอยู่นี่เนี่ยมันก็เหมือนเดิมอะ
มันเป็นลิงก์ของตัวเองไงเป็น ลิงก์อยู่ลิงก์ในที่ไลฟ์สดอ่ะ
เรายังไม่ได้ทันไป ก๊อปปี้ลิงก์ตัวนั้นมาเลยออกมาไว้เลย ปึ๊บเราต้องเข้าไปตรงนี้
มันมีสองแบบไงแบบที่ส่งงานแรกมามันไม่ขึ้นไม่ได้ต้อง ไอ้แบบไลฟ์สดลองกดไลฟ์สดเลยแล้วก็กดลิงก์มาให้หน่อย
ก็ไลฟ์สดมันก็
มันมีสองอย่าง
เออ มันไม่มีแล้วตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วอะ มันจะสไลด์ไปไหนอะ เดี๋ยวกูเดี๋ยวสไลด์เดี๋ยวก็สไลด์ไป3จุดก่อน
ไม่
เนี่ยมันก็ได้แค่นี้3ท่านขอบคุณนะคะ3ท่านมันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวมันไปกดหาตัวไหนวะเนี่ย เอ้ยขอบคุณนะคะ3ท่านที่พลังมืดนะคะพลังมืดขอบคุณนะคะ ทำไม่ได้ค่ะ3ท่านนะคะ3ท่านนะคะพยายามทำอยู่ค่ะทุกท่านค่ะ
ลิงก์
อุ๊ยตาย